สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับพี่เอก พี่เอกครับ แกฝันเห็นน้องสาว ตายนะครับเนาะ อายุสามสิบเจ็ดปี ก็ออกเลขล่าง และก็งวดที่ผ่านมาครับแกฝันว่าน้องสาวครับเอาเนื้อครับมาให้เต็มรถเลย แล้วก็มากินอยู่ที่บ้าน ซึ่งเลขรถมอไซค์ครับมันบ่ออก มันไปออกเลขที่บ้านคือหนึ่งห้าเก้า แกก็ไปถูกเลขห้าเก้าครับ ได้บ่หลายดอก ได้แค่นิดเดียว แกก็บอกว่าแกก็ไปใส่เต็มที่เหมือนกันทะเบียนรถคือสามแปด แกก็เล็งสามแปดเหมือนกันนะ แต่แกก็ซื้อเลขทะเบียนบ้านก็คือห้าเก้าครับ ก็ได้ ประมาณหนึ่ง มื้อนี้ครับผมคุยกับพี่เอกครับ แกฝันเกี่ยวกับรถอีกแล้วครับ แต่ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ อาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าครับมันน้อยเกินไปครับมันก็เลยไม่ออก แต่วันนี้ครับพี่เอกครับแกฝันเห็นรถยนต์คันหนึ่งครับ แกบอกว่าแกได้ขับรถทั้งคืนเลย รถคันนั้นครับเป็นรถวัด เป็นรถวัดที่เขาเพิ่งบริจาคมาให้กับวัดใหม่ๆ แล้วเขาก็ ประมาณวันในฝันน่ะ มีคนน่ะ มากระทายกน่ะ ให้พี่เอกครับช่วยมาขับรถให้หน่อย ประมาณนั้น เดี๋ยวขออนุญาตเราเข้าฝันให้ฟังครับ พี่เอกครับเพิ่นฝันหลังจากที่เลขออก เพิ่นฝันว่ามากระทายกอยู่ที่วัดน่ะ มาใช้มาวานให้ขับรถไปส่งหลวงตาให้หน่อย แต่ในความฝันนี่คือไม่รู้หรอกว่า เขาใช้ให้ขับรถไปที่ไหน ช่วงเวลาที่ว่ามาเรียกพี่เอกเนี่ยคือช่วงเจ็ดโมงเช้า ยังบ่ได้กินข้าวนำยังบ่ได้เฮ็ดหยังพร้อม มาเอิ่นแหละ พี่เอกก็ยังไม่ทำอะไรเลยปุ๊บ ก็ล้างหน้าล้างตาครับแล้วก็เข้าไปในวัด แล้วก็ไปขับรถพาหลวงตาไปไหนไม่รู้ หลวงตาน่ะคือหนึ่งรูป ในรถ แล้วก็รถคันนั้นครับเป็นรถกระบะ เป็นรถกระบะคันหนึ่ง แล้วก็มีจริงๆครับรถกระบะคันนั้นที่ว่าเขาเอามาบริจาคให้วัด แล้วพี่เอกแกก็บอกว่าแกขับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ขับไปเรื่อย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  คนเฮาเนาะ กินข้าวประมาณสักสองสามโมงเช้า มันถึงเวลา มันก็หิวบ่นี่แกก็ขับไปด้วยครับท้องก็ร้องไปด้วยขับไปเรื่อย แกไม่ได้จอดเลยนะ แกบอกว่าในความฝันแกไม่ได้จอดเลยแกขับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ยันเที่ยง ก็ไม่ได้จอด แล้วก็ไม่รู้ว่าหลวงตาจะไปไหน หลวงตาก็ไม่ได้คุยกับพี่เอกพี่เอกก็ไม่ได้คุยกับหลวงตา หูแต่ว่าเจ้าของขับรถไปเรื่อย ขับรถยาวไปเลยบ่นี่ ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปไหนแต่ก็ขับไปตามทาง ผมเลยถามว่าแล้วจำได้ไหมในหนทางนั้นไปไหน แกจำได้แค่ว่ามันเป็นเหมือนลักษณะภูเขา ต้นไม้ เป็นภูเขาแล้วก็ลงภูเขาแล้วก็ลง ไม่มีบ้านคนสักคนแกก็ขับอย่างนั้นอยู่ทั้งวัน ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันเที่ยง แกก็ขับไปเรื่อยก็หิวข้าวด้วยหิวข้าวด้วยรถแอร์มันก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ แต่หลวงตานั่ง นั่งนิ่งมาก แกก็ขับไปเรื่อยครับขับไปเรื่อยจนบ่ายก็แล้ว น้ำก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กินหลวงตาแกก็ไม่ได้ฉันอะไรเหมือนกัน ผมเลยถามว่า แล้วจำหลวงตาได้ไหมว่าหลวงตาเป็นใครไม่รู้จัก แค่มัคคทายกเขามาบอกว่า วานให้ไปส่งหลวงตาให้หน่อย ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลวงตานั้นเป็นใคร แล้วก็เรื่องจริงๆในวัดหลวงตานั้นในเรื่องจริงในความจริงก็ไม่มี แต่ในความฝันเนี่ยคือบ่ฮู้ว่าข่อยขับไปส่งไผกับบ่ฮู้ แกก็ขับครับ ขับไปเรื่อยครับจน จนเย็น จนเย็นแล้วก็มืด ขับอย่างนั้นครับขับอยู่งั้นเลย แกจำได้ครับว่ามันเป็นภูเขาแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นภูเขาลงขึ้นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันค่ำจนมืด แกจำได้แค่นี้ครับ จำได้แค่นี้ว่าตัวเองขับรถทั้งวันทั้งคืน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระรูปนั้นเป็นใคร หลวงตารูปนั้นเป็นใคร แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองขับรถไปไหน แต่จำได้ว่า รถคันนั้นที่ตัวเองขับรถที่ว่าเขามาบริจาคให้วัด ไม่กี่วันที่ผ่านมาเดี๋ยวจู่ๆตัวเองได้ไปขับรถคันนั้น ทะเบียนรถที่ว่าพี่เอกครับแกขับทั้งคืนคือเลขสองห้าหกสาม สองห้าหกสาม นี่คือทะเบียนรถคันที่ว่าพี่เอกแกขับทั้งคืน เมื่อกี้น้องสาวเอาเนื้อมาให้เต็มรถเลยมอไซค์มันไม่ออกเพราะว่า มอไซค์มันหน่อยเกินไป งวดนี้ครับเป็นรถยนต์ บ่แน่อาจจะมากก็ได้ พี่เอกเราก็เลยว่า หรืออาจจะเป็นหลวงปู่บ่น้อ ตั้งแต่เกิดมา สิฮอดห้าสิบนี่ข่อยก็บ่เคยเห็นหลวงปู่จักเทื่อมันว่า หรืออาจจะเป็นหลวงปู่บ่น้อมันว่า พี่เอกครับแกเช่าตุ้มกับผมไป ประมาณหนึ่งคือกัน งวดเมื่อกี้แกก็ถูกเลขห้าเก้า งวดก่อนนั้นแกก็ถูกเลขสามเจ็ด เป็นเลขล่าง หรือว่างวดนี้จะมาเลขล่างอีกหรือเปล่า สองห้าหกสาม หรือจะมา หกสาม สองห้า หรือเปล่า ก็ลองพิจารณาดูครับ สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด มันเป็นแค่ความฝัน ไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหน แกก็บอกว่า <coughs> แกเนี่ยกลับไปบอกกับทุกคนอยู่ได้ว่าแกน่ะ ได้โชค กับบ่อยๆ แต่กับบ่ฮู้ว่าพ่อยังถึงได้โชค นี่งวดนี่แกก็ได้เซาตุ่มกับผมไปอีก เพราะว่าแกจะเอาไปให้ญาติเพิ่มเติมครับ ญาติบอกว่าญาติอยากได้เหมือนกัน แต่ว่าเขา บ่กล้าสั่ง บ่ฮู้สั่งจั่งใดเขาก็เลยฝากพี่เอก สั่งบูชากับผมไปเพิ่มเติม ผู้ใดยังสนใจครับ ก็ลองทักมาสอบถามได้ ทักมาแล้วก็ อย่าเพิ่งน้อยใจครับ ถ้าหากว่าผมยังไม่ตอบ เพราะว่าผมจะไล่ตอบให้ครบภายในหนึ่งวันครับ เพราะว่าบางเทื่อ คนทักมาเยอะแล้วผมยังไม่มีเวลาตอบนะ บางเทื่อผมอาจจะยัง ยังแพ็คตุ่ม ยังไปส่งส่งเอกสาร ยังอาจจะไปส่งพัสดุอยู่นะ อาจจะไม่มีเวลาตอบนะครับ มีเป็นร้อยๆข้อความบางเทื่อบางเทื่อคนอาจจะยังใจร้อนเนาะ ผมก็เข้าใจครับ แต่อยากให้ทุกคน ใจเย็นๆครับ ทุกคนที่ทักมาจองมา ได้ทุกคนครับ อาจจะได้ตามคิวนิดนึงครับ เพราะว่า กระส่งตามคิวสินะนะครับ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกหลายๆครับ ที่ว่าเอาแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟัง แกเคยฝันว่าตัวเองเนี่ยเคยเข็นรถทั้งคืน แล้วก็เลขมันออกมาแล้วครับ แต่ล่าสุด สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด เนี่ย คือแกฝันว่าแกได้เข็นได้ขับรถทั้งคืน โบแน่ อาจจะมาเหมือนกับงวดที่ว่าเข็นรถทั้งคืนก็ได้ ทุกสิ่งอย่างครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่รู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหน แต่ที่สำคัญครับ ก็ให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ อาจจะได้โชคก็ได้ ขอบคุณพี่เอก และก็ขอบคุณทุกคนครับ ให้ได้โชคใหญ่ๆทุกท่านครับผม